สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมเปิดเดือนสุดท้ายของปีเป็นวันแรกนะครับผม โอ้โห ทองคำเปิดมาก็เทเลยนะครับสำหรับวันนี้ เปิดเดือนใหม่มาครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ว่าวันนี้ทองคำมีจุดไหนที่เราสามารถมองเข้าเทรดได้บ้าง และมุมมองหน้าไหนเนี่ยที่ได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับผม
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth
ก่อนอื่นนะฮะขอไปดูของเดือนที่แล้วนิดนึง เดือนที่แล้วนะครับ ก็ปิดแดงลงมานะฮะจากที่เขียวเขียวเขียวมานานเนี่ยก็เกิดการปิดแดงเกิดขึ้น ซึ่งถามว่าลุ้นจนหยดสุดท้ายคือวันศุกร์เนี่ยมันก็ยังไงก็น่าจะปิดแดงอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆหลายท่านที่ ยังคอยจับตามองเรื่องของกราฟทองคำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Fundamental ข่าวเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รวมถึง เดือนที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่มากมาย เช่นการประกาศ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันด้วย รวมถึงเทรนด์ที่มันปรับขึ้นไปเนี่ยมันเกิดการจบของเทรนด์ขาขึ้นชุดนี้นะครับ อาจจะทำให้ราคาเนี่ยเกิดการพักตัวเป็นก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับใน time frame ของมัน ต่อไปใน time frame week นะครับ ก็ยังมองว่าโอ้จะเป็น sideway เนาะในกรอบใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ จุดที่เราสามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เนี่ยก็มีหลายจุดอยู่เพียงแต่ว่ามันก็มีทั้งขึ้นไปก็เยอะมากนะครับ และลงมาตรงนี้ก็เยอะเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหน้าเทรดทั้ง2หน้าเนี่ยยังคงต้องมองว่าจุดไหนได้เปรียบมากกว่ากันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ Day เลยดีกว่านะครับ เปิดแท่งเทียน Day วันนี้มาแดงฉ่ำนะครับ มุมมองของ Time Frame Day เนี่ยผมขอเริ่มตีโซนตีเทรนของ Day ละกันนะครับ ใน Day เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสลงมาถึงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ กรอบข้างล่างนี้นะครับของ Time Frame Day ตรงนี้มันจะเป็นกรอบกว้าง เดี๋ยวเราจะไปพิจารณากรอบเล็กกันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยก็ยังคงเป็นกรอบนี้นะครับของ Time Frame Day เป็นกรอบบนล่างไว้แล้วเราก็เห็นว่าราคาขึ้นลงขึ้นลงนะฮะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเกิดการพักตัวแถวนี้นะฮะ อย่างเงี้ยก็ได้ของ Time Frame Day นะครับTime Frame Day ทีนี้วันนี้ Day เปิดแท่งแดงพิจารณาเทรดยังไงดีนะครับไปดู Time Frame เล็กแล้วกัน ใน Time Frame เล็กตอนนี้นะครับ4ชั่วโมงนะราคาติดอะไรลงมา เห็นไหมว่าเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมาเนี่ยราคาขึ้นไป test 66 แล้วปรับตัวลงมาลึกพอสมควรนะครับ ตอนนี้เทรนของ 4 ชั่วโมงปัจจุบันเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสเป็น sideway เหมือนกันเพียงแต่ว่าตรงนี้นะครับยังคงพยายามที่จะ เขาพยายามจะยก high ยก low หรือเปล่านะครับ แล้วก็การที่เขาปรับลงมาเนี่ย เบื้องต้นเลยของ 4 ชั่วโมง ถ้าไม่หลุดชุดนี้ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ คือถ้าไม่หลุด 2620 ทีนี้ตรง 2620 นะครับ ถ้าเกิดการกลับตัวนะใน time frame เล็กนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แบบนี้เดี๋ยวเราพิจารณา buy กันต่อได้นะครับ ทีนี้ มุมมองของ 4 ชั่วโมงมีชุดนี้ ถ้าลงมาอีกจะเป็น demand ชุดนี้นะครับ demand ชุดนี้ ถามว่าแล้วหลุดนี่ล่ะ ผมมองว่าหลุดชุดนี้ก็มอง 4 ชั่วโมงมองลงได้เปรียบแล้วครับ แต่ตอนนี้หน้า buy ยังคงมีลุ้นขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ยังคงมีลุ้น นะครับ หน้า buy คงมีลุ้นอาจจะลุ้นสั้นๆ ขึ้นมาแถวโซนกรอบนี้ก็ได้นะครับ จะขึ้นมาแถวโซนกรอบนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยปรับตัวลงต่อ หน้า buy ขอตีเพิ่มไว้แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี รับ 90 นี่คือหน้า buy ของผม นะครับ โอเค นี่ 4 ชั่วโมงจบละ ขอไปดู 1 ชั่วโมงกันต่อ ทีนี้ 1 ชั่วโมงเราจะเห็นนะว่าราคาเนี่ยเกิดการเสียเทรนชุดข้างใน ซึ่งเป็นชุดย่อยนะครับ ถ้าราคากลับขึ้นไปพิจารณาเทรด sell ได้ไหม ส่วนตัวมองว่าได้นะ มองได้นะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่กับกรอบโซน supply ที่ผมตีไว้แหละ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาเช็ค hidden นะครับ กับโซนนี้นะครับ กับโซนนี้ นะครับ แล้วก็เช็คสัญญาณกลับตัวนะครับ QM sell ในโซนนี้ได้เลย เพราะว่าติดกับ supply ด้วย ฉะนั้นมุมมองนี้ผมมองว่าพิจารณาเทรด sell ได้ รอ confirm นะครับ เพียงแต่ว่านะฮะ ถ้า sell แล้วลงมานิดเดียว นะครับ sell แล้วลงมาสั้น ปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้นะครับ นี่แหละ low เนี่ยดันขึ้นไปได้เปรียบนะครับ low นี้ดันขึ้นไปได้เปรียบ ของ 1 ชั่วโมงนะครับ อ่ะตรงนี้ใน 1 ชั่วโมงเนาะภาพนี้ผมมองว่า sell มองได้นะครับ ทีนี้ใน M30 M15 พามาลง time frame เล็กหน่อยนะครับ เพราะว่า M30 M15 เนี่ย ยังไม่ได้สร้างโครงสร้าง QM แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยแล้วคงกลับขึ้นไปยืนเหนือ 2620 ได้ พิจารณาเทรด buy ต่อ นะครับ หรือ นะครับ M15 เป็นทรงนี้ buy สั้นๆขึ้นไป หา supply ข้างบน นะครับ นี่คือท่า buy วันนี้อยากให้มุมมองกรอบนี้ก่อน ถ้าไม่หลุด low นี้นะครับ ทีนี้อันนี้คือหน้า sideway กรอบนี้นะ ทีนี้ถัดไปไม่ไหวแล้วลงมาเลย sell ต่อได้เลยครับ ภาพนี้เลย ภาพสีแดงนี้เลย ดูได้ตั้งแต่ M15 นะครับ M30 นะครับ M15 M30 ถ้า H1 ตรงนี้ทำเป็นเทรนแล้วปรับตัวลงต่อนะครับ 2620 จะกลายเป็นแนวต้าน แล้วเราจะพิจารณา sell ต่อลงไปหาข้างล่าง อาจจะได้ข้างล่างแบบ 2590 เลยนะครับ 2590 เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มุมมองทองคำของเราวันนี้มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็มองดู time frame เล็กได้ มองดูทิศทางนะครับ ขึ้นไปผมมองว่าด่านนี้คือด่านแรกนะครับ มีแนว 2650 นะครับ เป็นแนวต้าน แถวนี้นะครับ ก็พิจารณา buy ขึ้นไปหา 2650 ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุด 2620 แล้วยืนไม่ได้เลย ปิดแดงลงมาแบบนี้นะครับ ปิดแดงลงมาแบบนี้ sell ต่อได้เลยครับ มีโอกาสลงไปถึง 2590 นะครับผมสำหรับมุมมองวันนี้มีประมาณนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในทุกๆวันนะครับสำหรับมุมมองทองคำวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth